ว่าไงลูกศิษย์ปู่ พวกมึงฟังปู่นะ ได้เวลาเทพเทวดาเขาจะลงมาดูพระพุทธศาสนาแทนมนุษย์แล้วนะ พวกมึงก็เตรียมนะ ดูแลพระพุทธศาสนาดีมาตลอด แต่มันถึงเวลาเทวดาเทพบนฟ้าเขาจะลงมาดูพระพุทธศาสนาแทนมนุษย์ เพราะเดี๋ยวนี้มนุษย์แต่ละคนมันเสื่อม เสื่อมไปเยอะ ไม่เหมือนแต่ก่อน เทพเทวดาดูแล้วก็ต้องมาดูพระพุทธศาสนาแทน มันถึงเวลาต้องโยกย้าย เปลี่ยนเป็นเทพเทวดาลงมาดูแลปกป้องรักษาพระพุทธศาสนานะ พวกมึงมีบุญได้เกิดทันพระพุทธศาสนา ได้เห็นธรรมของพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนของพุทธศาสนา พวกมึงก็มีบุญแล้ว ปู่เห็นแล้วว่ามันถึงเวลาของเทพเทวดาเขา แต่พระพุทธศาสนาก็ยังอยู่บนโลกนะ ไม่ใช่จะหายไปจากโลก พวกมึงมีเวลาก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศลไว้ให้มากๆ นะ เชื่อปู่ สร้างความดีไว้ เทพเทวดาเขาก็ได้มาคุ้มครองพวกมึงด้วย เชื่อปู่นะ